ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักร RiFF Studio ดินแดนแห่งแอนิเมชันและ Visual Effect ที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และผู้เชี่ยวชาญมากมาย ที่มารวมตัวกันสรรสร้างผลงานใหม่ๆ ให้แก่โลกใบนี้ วันนี้เรนนี่นะคะ มาอยู่ที่หมู่บ้านพ่อมดล่ะ และวันนี้นะคะ เรนนี่ก็จะพาทุกคนมาเจอกับพี่หนิงแล้วก็พี่แบมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
ช่วยเล่าให้เรนนี่ฟังหน่อยค่ะว่า หมู่บ้านพ่อมดหรือ Effect Dynamic Department เนี่ย เขาทำอะไรยังไงบ้างคะเรนนี่ งงไปหมดแล้วค่ะ งั้นขอเริ่มที่ใครดี พี่หนิงก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า โอเคค่ะ อ่า เอฟเฟกต์ Dynamic นะคะ มันก็เหมือนกับเป็นเวทมนต์ที่ใช้ในการคำนวณ
ค่ะ
อ่า ด้วยเทคนิคพิเศษจากคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่นการ
อ่า
อ่า Simulation ด้วยโปรแกรมต่างๆ ค่ะ ก็คือเรา เราสร้างสรรค์สิ่งที่มันมีอยู่ <coughs> มีอยู่บนโลกนี้และไม่มีอยู่บนโลกนี้ให้เกิดขึ้นมาเป็นจริงได้ค่ะ
ให้พี่ๆฝากผลงานที่ผ่านมาของทีมเอฟเฟกต์เลยค่ะ
ผลงานของทีม เอฟเฟกต์ ที่ ที่ได้ทำมานะคะ ก็จะมีอันนี้เป็น
ค่ะ
Cinematic Elect ภาคสองนะคะ ที่เราได้ซิมกันไปก็นี่มีค่ะระเบิดนะ
อืม
มี
อู
อุกกาบาตค่ะ
้
มีทำเมฆ มีทำควันนะคะ แล้วก็พวกฝุ่นเล็กๆน้อยๆ พวกเศษหิน พวกนี้ก็คือซิมหมดเลยค่ะ มีสายฟ้า
อืม
นะ อันนี้เป็น เป็น portal นะคะ เนี่ยค่ะ เศษ เศษหิน เศษดิน ทั้งหมดเลยค่ะ
อื
แล้วก็
ม
เอ่อ มี มีอะไรอีก พวก spark อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็บ้านถล่ม
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมฝีมือพี่หนิงนี่เอง
<chuckles> แล้วก็มีผลงานเป็นภาพยนตร์นะคะ
อีเหลี่ยม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
อ่า
อีเลียมซิ่งนะคะ ก็ทีมเราก็ได้ซิม ซิมน้ำนะคะ ตาม เออ อันนี้เป็นซิมควันก่อนนะคะ เป็นควันที่พื้น
อ่า
แล้วก็พวกฝุ่นต่างๆ ค่ะ แล้ว
ค่ะ
เราจะมีฉากที่จระเข้พุ่งออกมาค่ะ ซิมน้ำนะคะ
อ๋อ
ตามแรงของจระเข้ ซึ่งตอนนั้นก็มีหลายช็อตอยู่เหมือนกัน
อู้
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ ก็จะใช้เวลาในการซิมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำนี่ก็ค่อนข้างหนัก
ตัวหนุมานนะคะก็จะใช้เอฟเฟกต์ทั้งหมดทั้ง ทรีดี Simulation แล้วก็ทั้งทู
อืม
ดี Effect เลยค่ะที่วาดเองด้วยก็มีค่ะ
อ
อย่างเช่นืตัวพลังของตัวละครเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เป็น
ม
ทู ดี Effect ด้วย
อื
ค่ะ
ม
นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะพวกของประกอบฉากอะค่ะอย่างเช่นพวกหินลอยหรือว่าพวกเมฆพวกหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการใช้ ทรีดี Simulation มาประกอบด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นแผนกแห่งหมู่บ้านพ่อมดจริงๆเลยนะคะ
อืม
เสกได้ทุกอย่างดังใจเลย ชอบไหมสนุกไหม
ชอบค่ะ สนุกมาก ท้าทายมากค่ะ ได้เจออะไรใหม่ ๆ ทุกวันเลยค่ะ
เรนนี่ว่าก็โหดมากอยู่ใช่ไหมคะ
หมายถึงงานใช่ไหมคะ?
ใช่สิคะ ใช่สิคะ งานค่ะ
<laughs> งานก็ไม่โหดค่ะ ถ้าชอบก็สนุกค่ะ ไม่โหดเลย
อืม
ใช่ เพราะว่ามีพี่ ๆ ตลอดค่ะ
พี่ๆคอย support กันตลอดเลย
ค่ะ ใช่
ช่วยแนะนำน้องๆหรือคนที่สนใจ อยากจะเริ่มแล้วก็ทำงานในสาย เอฟเฟกต์ Dynamic แบบนี้ค่ะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง เรียนต้องเรียนสาขาไหนเป็นพิเศษไหม อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าค่ะสำหรับคนที่ใจรักในในด้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำโปรแกรมอะไรจริงๆแล้วหนิงว่าได้ได้ทุกโปรแกรมนะคะในการทำเอฟเฟกต์ขอแค่แบบว่าเราชอบในในงานที่เราทำและมีความรับผิดชอบในในงานอ่ะหนิงก็คิดว่าก็สามารถที่จะมาทำได้แน่นอนอยู่ละอย่างอย่างที่ของเราเนี่ยค่ะของเรานี่ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะเราก็จะคุยกันในทีมตลอดเวลาอยู่ละค่ะงั้น
อืมอืม อืม
ไม่ไม่ใช่เรื่องที่จะกังวลอะไรเลยถ้าถ้าจะมาสมัครที่นี่ใช่ค่ะ
แล้วพี่แบมมีอะไรแนะนำน้องๆไหมคะ
ใช่ เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ นะคะ ใครที่สนใจแต่ว่ากลัวว่ามัน มันยากเกินไป กลัวจะทำไม่ได้ ก็คือไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม
เพราะว่าที่นี่เราอยู่กันแบบอบอุ่นเลยค่ะ ก็คือมีพี่ ๆคอยปรึกษา
อืม
คอยจับมือเดินตลอดทาง ไม่ต้องห่วงค่ะ มาได้เลย แบบคนที่มีเอเนอร์จี คนที่บ้าพลัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาได้หมดเลย <chuckles>
วันนี้เรนนี่ต้องขอบคุณทั้งพี่หนิงแล้วก็พี่แบมมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาคุยกับเรนนี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ โอกาสหน้าเรนนี่จะชวนมาคุยกันแบบอีกยาวๆเลยนะคะ วันนี้น้อยไปนิดนึง วันนี้เรนนี่ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้เรนนี่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายค่ะ <chuckles>
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรนนี่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าพวกเราจะได้ทำคลิปกันออกมาเยอะๆเลย และตอนนี้ทาง RiFF Studio ก็กำลังเปิดรับเพื่อนๆหลายตำแหน่งเลยนะคะ สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ RiFF Animation Studio ค่ะ